สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่ง GTC นะฮะ วันนี้ มา Behind the Scene อีกรอบหนึ่งรู้สึก Behind the Scene หลายรอบเหลือเกิน พอดีผมมาเก็บตกนะฮะ ว้าวแถวนี้มีรถแว้นด้วยนะฮะ เสียงดังมาก อย่างนี้ คราวที่แล้วที่ผมเล่นไป เนี่ย เราลืมมาที่นี่ครับ บ้านของเซลดิชนะฮะ จะเซลมา I'm home มากลับบ้านแล้วครับ ดินดิช ดิน ไม่อ่านออกเสียงยากจริงๆเลย โอเคช่างมันหัวมันเถอะนะครับผม เรามาที่นี่เรามาเพื่อเล่นเกมนะฮะ เล่นการ์ดเกม ชวนแม่เล่นไพ่ครับ มาชวนแม่เล่นไพ่ เราต้องเปลี่ยน status หรือเปล่า ต้องให้เรานำหรือเปล่าวะ นี่ไง ชวนแม่เล่นไพ่ครับ เราต้องพาเซลมาด้วยครับ ถึงจะชวนแม่เล่นไพ่ ชวนแม่เล่นไพ่ทำไม เพราะว่าที่ชวนแม่เล่นไพ่เพราะว่า จะเอาการ์ดจากแม่ครับ จะเอาเงินแม่นั่นแหละครับง่ายๆ ใช้สูตรเดิม บ้า ในเมื่อเป็นอย่างนี้ เราต้อง เอา นี่นะ จะมีอะไรสู้กับไอ้ได้อีกบ้าง ไม่ว่ามันตั้งอะไรไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้บล็อกตัวนี้จัดการ เรียบร้อยครับในการเซลมาแล้ว <laughs> ได้สีเลือกได้สีอัน กีการ์ด ตัวนี้ไม่เคยได้ งั้นเหรอไม่เคยได้นะ ได้การ์ดเซลมาครับ นี่แหละครับ จุดมุ่งหมายเดียวที่เราอยากได้ เพื่อมาเล่นการ์ด อีกสักเกมนึงนะ เซล ใช้ได้นะ เดี๋ยวใช้การ์ดเช็ดเซตเดิมดีกว่า คุณแม่ได้ก่อนนะครับคุณแม่ได้ก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง นี่แล้วกัน พลาดท่าป่ะวันนี้ งอก ชนะด้วยนะโอ้โห อย่างนี้นะ เอาตัวนี้แล้วกัน Behind the Scene ครั้งนี้สั้นนะครับสั้นสั้นจริงๆ โอเค หลังจากนั้นก็ทักทายกันนิดนึงนะ ใน part หลักรู้สึกผมจะ ทักทายไปเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่แหละ จะบอกว่ามาเอาการ์ด Zell ด้วยแค่นั้นเองนะครับผมแค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้า